สวัสดีค่ะ วันนี้กินจีนอยู่ดีจะพาไปกินอาหารจีนสไตล์เกาหลีเหนือ วันนี้เราเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ สายหนึ่งกับสายหกนะคะ สถานีเคอเฉกวนทางออก F ค่ะ เดินต่อไปตาม map สี่ร้อย เมตรก็ถึงค่ะ
นี่ไงแม่เจอแล้ว ถึงแล้วเหยียนเปียนเฉาเฉียนจูเลี่ยวหลี่ ถึงแล้วเข้ามาในร้านนะคะร้านสะอาดมากเลย
เครื่องดื่มของทางร้านก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะ มีทั้งของจีนและของเกาหลีปะปนกัน
บรรยากาศของร้านนะคะ เหมือนแบบครัวคุณแม่ และชื่อร้านเนี้ยชื่อร้านว่าปู่หลี่เจีย มันถ้าแปลตรงตัวก็เป็นแบบเหมือนห้องที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ย แล้วคือเรานั่งกินข้าวตรงเนี้ยเอ้ยความรู้สึกแบบมันอยู่บ้านจริงๆอะมาเที่ยวบ้านเพื่อนที่เกาหลี อยู่ในร้านแล้วนะคะ มาถึงพนักงานก็เอาผักเครื่องเคียงมาเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ชา ส่วนทางร้านนี้นะคะ ใช้การสแกนบาร์โค้ดสั่งอาหารค่ะ มีอะไรน่ากินบ้างคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นเซตที่มีเอ่อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหยวน อันนี้นะคะ
อืม อันนี้เป็นหมี่จิ๋วนะคะ อยู่ในเซตนะ ชิมให้หน่อยดิคะแม่บรรยายรสชาติหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆรสชาติแอลกอฮอล์แบบไม่ชัดนะคะเปรี้ยวๆหวานๆคล้ายๆโยเกิร์ตแบบ จางๆไม่ไม่ไม่เหมือน
ข้าวหมากไหมเหมือนไหม อ๋อ อืมไส้เป็นไส้ แล้วก็นี้มี โอ้โห สุดๆ ทุกคน เห็ดทอดครับผม เห็ดเห็ดนางฟ้า ร้อนๆเลย โอ้โหในที่สุดของเราก็เดือดแล้วนะคะ โอ้เส้นบัควี แม่คิดเนื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อืม ค่ะ โอ้ นี่นะคะของในเซ็ตทั้งหมด โอ้ย เป็นไงบ้างคะรสชาติ
เปรี้ยวหวานน้ำแข็งใสเย็นชื่นใจ ไม่ได้หรอกค่ะ
ทุกคนเราชิมเนื้อตุ๋นอะเหมือนมันยังไม่ค่อยเปื่อยดี ทุกคนให้หน้าเราเป็นคำตอบนะ
ทุกคนอิ่มแล้วครับผม นี่ เออเขาให้เยอะอะไรกินไม่หมด ใช่ไหมแม่เขาให้เยอะใช่ไหม เราจะไปตามหาของหวานกินนะคะ แล้วก็มาในแถบเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าหัวเฉียงเตะ เป็นแถบที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์มีหมดเลย รอไฟแดงอีกสิบวินะคะ สาม สอง หนึ่งไป
เนื่องจากกฎหมายที่จีนตอนนี้ค่อนข้างเข้มงวดนะ คนที่ขับขี่จักรยานไฟฟ้าจะต้องสวมหมวกกันน็อก แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้สวมใส่แล้วโชคไม่ดีไปเจอพี่ตำรวจก็จะโดนค่าปรับตั้งแต่ สองร้อย หยวนขึ้นไป
แล้วค่ะพอเฉียงเตยย่าน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ร้านขนมหวานที่เราจะไปกินกันนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ หัวเฉียงเป่ย ดี หนึ่ง นะคะ ทางออก ดี หนึ่ง แต่ว่าเราลงไปข้างใต้ดินนะคะ แล้วก็เดินไปตามทางนิดเดียวค่ะ ร้านอยู่ร้านแรกเลย ถึงแล้วนะคะ ร้านขนมหวานที่เราจะมากินวันนี้ ร้านนี้นะคะ วัตถุดิบหลักก็จะเป็นมะพร้าวค่ะ จะมีพุดดิ้งมะพร้าว พุดดิ้งกะทินะคะ top ด้วยเนื้อมะพร้าวหรือว่าเนื้อมะม่วงนะคะ มีน้ำมะพร้าว น้ำกะทิที่ใส่สาคู มีหลายอย่างมากเลย
ว้าวตวงตวงตวงเนาะ เป็นมะพร้าวแก่นะคะมะพร้าวกะทิค่ะ แล้วก็ นี่ให้ขูดเนื้อมะพร้าวจ้ะ ไม่ใช่มะพร้าวอ่อนนะจ๊ะ มากินกันดีกว่า
วันนี้ ginjeen youdee จัดทั้งคาวทั้งหวานครบเลยค่ะ ครั้งหน้าถ้าเพื่อนๆอยากให้เราพาไปทานอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ